ครอบครัวเราเนี่ยลำบากกลัวการกู้เงินกลัวการเป็นหนี้มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงการกู้เงินคือตอนนั้นขยาดไปเลย
สุรเดช นินเอก กรรมการผู้จัดการบริษัท ทรอปิคานาออยล์
ณัฐนัย นินเอกผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัททรอปิคานาออยล์
แต่จริงๆแล้วหลายเรื่องที่เราคุยเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าแต่ละแผนกของธนาคารเนี่ยเขามีฝ่ายมีอะไรต่างๆแต่คนเนี้ยมันเป็น all in one อ่ะ ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง แต่ก็อาสาให้เราหมด
เป็นเหมือนคนกลางคอย compromise ตอนที่เราเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยเป็นเด็กจบใหม่ประสบการณ์ยังไม่เยอะคุณพ่อเป็นคนละ generation เนี่ยไม่รู้เรื่องในบางเรื่องก็ต้องอาศัยคนกลางที่เข้ามาช่วย เราได้ partner อย่างโรงงานที่ตั้งอยู่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ SCB เข้ามาช่วยเหลือตรงนั้นตอนที่เราต้องการสินเชื่อพอดีเราก็คิดว่าไม่น่าจะมีเงินที่สามารถพัฒนาธุรกิจขยายกิจการได้โตขนาดนี้หรือส่งออกไปต่างประเทศทั่วโลกได้จนถึงทุกวัน
เราอุ่นใจเพราะว่าเรามีวงเงิน กับธนาคาร ทุกวันนี้มีอยู่ในดวงใจก็คือแบงก์เดียว SCB
เคียงข้างเพื่อแนะนำและช่วยเหลือ